ผัวเด็กน้อย ผัวเด็กน้อยมันลำบากเด้อเอี้ยหูบ่ สีเศร้าสีแดง รอบอรอบอ เอ้ยรอปานนี้เขายังบ่เอาอยู่ สมมุตินี่ความรอบ่มีประโยชน์ลีลาเท่านั้น อันลีลาบ่ดีมึงเอ้ยตายอย่างเดียว
เขานั่นเขาไหน
หน้าเวที
อ๋อ
มื้อนี้เปิดตัวนักร้องไม่แล้วแม่นบ่ผ่านไปแล้วแม่นบ่
แมน
แดนเซอร์ไม่ไผได้บัดนี้
ครับผม
นี่แดนเซอร์ไม่มาสมัครอยู่ได้น้ำสามมือแล้วพี่น้อง ตามจริงมา สี่คนเด้อีกสองคนขัดทหารมืออื่นก็เลยบ่ได้มา เดี๋ยวสิให้แนะนำตัวมาจากจังหวัดใดซื้อหยังล่ะ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตจากอุดรธานีครับ
จากอุดรธานี เอาไม่มาพี่ลาเขาพาในบ่อจบอยู่ เอ้ยกับพี่ที่กูจะไม่คอหัวอยู่ คือว่าเสียงดีแต่ฟังเสียงนั่นได้บ่เต้นก็ได้ ร้องเพลงก็ได้กีฬาเอาร้องเบิ่งกันนะปัญหานักร้องอยู่นี่ไรมันออกสู้เสียงไหนๆกัน
ครับผม ครับผม
อานี่ผู้แทน
ผลงานเพลงเอาใจแม่ยกหน้าเวทีแล้วกันนะครับผม
เอาลองเบิ่งว่าคือบอ
เหมือนบุญบันดาลใดพบทางสาวเขา อายุ ที่สาวมาแทงงามสำเขาสาวเจ้าฟ้าแต่น้อง ก็ต้องแต่งเสน่ห์แทงใจ
โอ้ ดีแล้วบัดนี้ก้องเอ้ยเจ้าของผลงานเพลงอยากได้ยินคำว่าขอโทษนั่นตกงานเหรอเด้อล่ะ เอามาอันนี้ซื้อหยังลูก
ครับผมสวัสดีครับชอปเปอร์ครับผมจากมหาสารคามครับ
โอ้เป็นคนสารคาม
ครับผมคนสารคามครับ
คนสารคาม
ครับผม
เต้นก็ได้
ครับผม
ร้องเพลงอะไรอยู่บ่
ได้ครับ
เอาขอฟังเสียงมันก็นะปัญหาบอดเจ็บคอให้ร้องเพลง
ครับผม คนบ่แม่นผู้สาว คน คือเอา ไปหักเยอะใจ แม่นเสียงหักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคน อื่นจำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเทใจความคิดฮอดเขา
ป้า
ขอบคุณครับ
บัดนี้เสียงดีแล้วเหลือลีลาได้บัดนี้ลีลาเป็นแบบใดพี่น้องไอ้ที่เสียพานบอเสียเขาอยู่วงตัวเกี่ยวมิวสิกบอเอาคุณอาจก่อนโชว์สติปก่อนเทื่อแรกอาจารย์ดนตรีขอแบบไหน
โคตรอ่ะ
โซโลโมซาร์ครับ
โซโล่โมสันเพิ่นมาเอาโซโล่กับโซโล่
เอาดู เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น พี่น้องให้พานบ่นี่ พานเอาเดี๋ยวน้องซอฟเฟอร์มาจากสารคาม หน้าเกาหลีแบบนี้สิพานบ่ไปเอาเด้อใหญ่แพ้เขาเด้อมีสองคนหนึ่งมือนี่ ไปแบบเลี้ยวผู้นี้อาจารย์เขาเอวดีผู้นี้ ลบเด้อลบเด้อ นี่มันนี่ พานบ่พี่น้องพานบ่ ป้ามันเดาสันมีย้ำสีเป็นไรส้มนี่บ้าง
จังว่าอยู่รถทับเปลี่ยนมาหันเป๊ะมันเป็นข่อยแห้ง
ปัดนี้พี่น้องผ่านแล้วว่าผ่านเพิ่นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวน้อง